ไม่ได้มามาทำอะไรกันเดี๋ยวนี้ตัวนี้
ก็วันนี้เรามา ทำเมนูพิเศษกันนี่จากที่ว่ากินอาหารในเมืองกินอาหารพวกไอ้ฟาสต์ฟู้ด กินกันแล้วมันมันน่าเบื่อเลยหาอาหารใหม่ๆที่ว่าเราต้องการที่ว่ามันอร่อยวันนี้มีเมนูเลือดครับ เลือด สัดสัดเลยครับ
ทูชุดทูคัตชแนลเป็นช่องที่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนยุคใหม่หัวใจโซเชียลก่อนสดับหลับชมรับให้เต็มเฮียสุดเหี่ยวให้เหลี่ยมโลดให้เซ็ตแล้วเรียกพ่อเรียกแม่พี่พี่น้องๆพักพวกเปื่อนฟุ้งไม้เต็มแล้วค่อยหลับชมไปพร้อมๆกันข้อยำยำยำห้ามพลาดโดยประการต่างปวงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอกทูชุดทูคัตชแนลเป็นช่องท้องถิ่นและใช้ภาษาท้องถิ่นเป็นหลักคอยนุกในการหลับชมเชิญหลับชมได้เลยครับ
เราได้เลือดอย่างไรเนี่ย
อ่าเลือดกุ๊กครับ
เลือดกุ๊ก
อ๋อนี่กุ๊กกับผมกุ๊กอ่ากุ๊ก
อ๋อ
เป็น กุ๊กกิตติมาดักที่ว่าเชิญมาโดยเฉพาะวันนี้วีอะไรแหละครับจากที่ว่าเปลี่ยนเป็นปุญญาปัตย์ก่อนก่อน
เป้งครับเป้ง
เป้ง
ครับ นี่อันนี้กรอบรอบพอดีครับ
เป้ง
ชิมากรรมกับ
นินดารัต
กับนี่หลักเยอะๆ
อ๋อนินดัดเยอะๆโอเคครับ
ครับเรา
ผมมาพฤติพงศ์
นี่แนะนำครับ
ฮะ
อ่า
แล้วนี่มาบัดนี้ผมไม่ตัดเน้นดี
เนี่ยบอกมากับผม
ผู้ใหญ่กุ๊กนะครับอันนี้
อีร้อยไม่ร้อยอยู่
ปีอะไรปีอะไร
นี่อ่าคุณชาลีชุมแก้ว
คนนี้
อ่า
อ๋อเครื่องปรุงมีอะไรมั้งครับอ่าเครื่องปรุงที่จัดจัด
ไอ้ใส่ยังบุ้งส้ม
บุ้งกลม ไรไรหมู
อ่าใส่หมูใส่นอน
อ๋อเน้นไรหมู ไม่ใช่ใส่ดูหนักไม่ใช่นะ
ครับไม่ใช่
อ๋อนี่จัดเจนนะครับ
ครับชัด
โอเคครับผม
ฮะ
นี่ตับ
ไอ้นี่ไม่ใช่ตับลูกดัน
อ๋อลูกดันลูกดัน
ไม่ใช่ต้อยหลังนะดัน
ดึงนี่ไก่หมู
ไง
ไก่มันมีลูกไก่กัน
อ๋อไม่ไอ้นั่นไอ้นู่นมันนุ่มอ่ะ
นม
อ๋อนุ่มมันได้ได้ไอ้ดึงเนี่ยได้ครับนี่เอ้ยมาตั้งอยู่มัวมัวก็ไก่ครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่ครับเคยครับ
อ๋อนี่กับไก่อ๋อนี่ไก่
ครับเป็ด
อ๋อโอเคครับผมได้มีไก่
เคยผม
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้มาทำอะไรครับ
อันนี้ใบเคย
อ๋อใบไก่
เอามาสักเลือดเดี๋ยว
อ๋อมาจากกับเลือดนี่ ถึงอันนี้
ใช่
พริกไทย
เกลือ
เกลือ
น้ำมัน
กระเทียมน้ำมันดีปรี
อ่า
แล้วก็นู่คืออุปกรณ์แบบเม็ด
ครับไอ้นู้นไอ้นู้นปักนอก
อ๋อนู่นบักเนาะ
ครับปักนอก
เครื่องเคียง
ครับเครื่องเยี่ยง
อ๋อโอเคนี่เริ่มต้นจากอะไรครับ
ไอ้นู้นมาก่อนเกียร์ไอ้นู้น
ถึงเกียรติเนี่ยเจียตืบนะ
นั่นแหละ
กินยาก็เกียรตืบเจียบางบาง
อืมจะได้บางๆเลยโอเคได้
ครับ เจียบางบางมาเข้าเครื่องกินดี
ได้เดือดเลยไหมครับเลือดโดย
ไม่ไม่ครับ
อ๋อยังไม่
อ๋อเลือดเลือดเลือดก่อนได้
เลือด ลั่งเบือนรุดตายได้รุดเลย
นี่เลือดเตะใช่ไหมครับ
เฮ้
นี่ครับ
โอ้วันนี้เลย
ชิมเลย เอาไปลอง ลองให้เลยชิม ชิมเลยบชิมเลยชิม
จ้ำจ้ำ
อร่อย
จ้ำที่จ้ำ
อ่าเราว่างจะเฉียดเนื้ออร่อยอันนี้ เราจะผสมเครื่องปรุงกันเลย
ผมบุญกันนี้ไงใช้ขั้วเทียม
เตรียม
หอม
หัวมัน
ถึงกับเกลือ ก่อนปิดไก่ไว้ล่างเบือน
ก็ทิมบนกันเลยอย่างนั้น
อ่าทิมบนกันเลยดีแต่หนังโยงปัง
แต่หนังยองเลยวะ
ครับ
ปกติหนังยองเหรอ
อ่านางย้อนนางย้อนมากันนั้น
กับกินเลนหนังโยนนะ
อ๋อหนังโยนนะครับอ๋อได้ได้ได้ นี่ทำเลยมากับเมนูนี้ครับ
อันตัวนี้
ครับ
รถมาก็จะจ่ายกับไหนฮะ
อ๋อใจไหนอ่ะ
เราแล้วของพนิมตรงซด
อ๋อกินกันอยากหมัก
อยากมา
อืมตรงนี้หมูเป็นตัว
ครับ
ลงทุนเป็นหมื่น
ขายดีได้เคยแต่งงานกินกันร้อยวันนี้เลย
อ๋อแสดงว่ามีเยอะ
ครับ
อ๋อว่า
เพราะว่าถ้าว่าไม่ ไม่กรอบตัวก็คือมันมีไม่กรอบ
อ๋อมีไหมครับถึงมันมีอย่างที่ว่า
แล้วก็เราเนี่ย เจ้าบ้าน
อ๋อเจ้าบ้านครับสวัสดีครับเจ้าบ้าน สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ตั้งใจครับผม เออกับนี่อะไรครับ
น้ำน้ำน้ำดื่มน้ำดื่ม
อ๋อน้ำน้ำอ๋อน้ำยาครับน้ำยาได้ได้น้ำยาเช่นกับบริบริพิธีกรไม่เคยดื่มก็ไม่ไม่ดื่มไม่ดื่ม
อ่าไม่ว่าที่นี่เขามีงานอะไรกันครับ
อ้าว
สวัสดีสวัสดีครับ นี่พี่อะไรครับ
อ่าผมพี่เสน่ห์ครับ
อ๋อพี่เสน่ห์เสน่ห์พี่เสน่ห์สวนตองนะครับแล้วก็พี่ประสิทธิ์เจ้าของบ้านพี่ประสิทธิ์กำแก้วครับผม
ทำอะไรต่อ
อืม ถึงกับสักเลือด
ฮะ
ดี ดีนะมันไม่ลงดีนะครับ
นี่ทำไมตีเป็นดื้อนี่
อ่ะ
ทำไมตีเป็นดื้อ
มัน
มันอบรักไม่ออก
มันสักไม่ออก
ต้องตีให้มันจำจำหน่อยรักจะรักดีปะนั้นไหม
ไม่ตาม ตามผู้เชี่ยวชาญบอกว่าผม
อ๋อ เออเอออ่ะ
อ๋อ
สักให้บ่เลือดโกนมันจะแตกสักให้มันเลี้ยวเป็นน้ำมันเนี่ยดู
ติดเป็นริมไหมเนี่ยครับ
อะไรเลือดโกนเลือดก็อยากเลือดตกมกหน่อย
อ๋อ
ตีเต้ง
ใกล้นี่คือดับข้าว
ดับกินเก้า
นั่นเลย มีเลี้ยวไหมล่ะ
ถ้าเหลือไม่พอเดี๋ยวบอกนะเดี๋ยวห้าเหลือให้เท่านี้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเท่านี้ยัง
ไอ้นี่อะไรกับไอ้นี่มันอะไรมัน
ไอ้เนื้อท่ามจัน
อ๋อตามจัน
ถ้าเดี๋ยวนู้นมันหน่อยเร่งถึงก็เลยใช้เนื้อท่ามจันได้
อ๋อใช้เวลา
นั่นนะนั่นนี่
จ่ายเวลา
อืม
ประมาณกี่นาทีครับ
กะกะเลี้ยวยังไงมันเลี้ยวเนี่ย
อ๋อคือเวลาไม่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 ใช่เรื่องน้ำกันแต่ว่าคืออยู่ในเรื่องคนจัก
อ่า อ่าเนี่ย
อ๋อก็ใจเลยครับ
เอาร้อยกลิ่นใครมันออกอยู่กับเลือด มันจะไม่เข้า
อืม
อืม
อ่านี่เขาเรียกว่าหยำยุบหยำ
แบบนี้ก็เรียกว่ายีครับ
ยำ
อ๋อยี่ยี่
คือ
ไม่ใช่ยำ
เมนูนี้เลยอยากจริงนะต้องใจคนแบบเต็มเลยทำ
อืม
กับ
ช่วยกัน
มันต้องเพราะว่า
พิเศษจริง
ต้องใช้เวลาใช้เวลา
อ่าใจต้อง เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเยอะเริ่มตั้งแต่นู้นตั้งแต่
มันเริ่มจากการมีความสามัคคีกันในชุมชนแล้วก็ในครอบครัว
ๆอ๋อ
ก็จะมาเป็นแบบนี้
เอออ๋ออ๋อ
เนี่ยจากที่ว่าเป็นผมเชือดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เตรียมอุปกรณ์เม็ดทุกทุกอย่างเม็ดแต่ตอนนี้คือก้าวรู้เมนูกุ๊กแนะนำครับ
ก็ กุ้งกุ้งเครื่องกุ้งเครื่อง
กันตอนนี้คือ ตั้งน้ำมัน
ให้โรด
ไอเดือด
ให้ร้อนให้เดือด
น้ำเดือด
แล้วก็ ตามมาดูตามมาดูอ่า
อ่า
อืม
แพทย์มาเลย
ไอ้ไอ้นี่ไหวล่างเบือน
อันนี้ไหวตั้งเบือนใช่ไหมครับอ๋อผมก็เจอไว้ใจเลย
ไม่
อันนี้ก่อนนะครับอ๋อได้ได้ครับได้
โอ้มีนะ
ให้บอร่ำร่ำเหรอ
ครับ
อ๋อได้
โอ้ไม่นะครับ
ขอตายดังนัด คนมาเอามาบี
พอเรื่องในเทอะไรถึง
อ่าพอเยอะความมือเลย
อ่ะ
ไม่ช่วยไม่ต้อง
ไม่ก็ไม่ต้อง ระวังนี่คือต้องพัดให้มันเป็นเผือ
พัดได้ทุก
ให้ทุกอ๋อรอยทุกอย่างเดียว
รอยทุกอย่างเดียว
อ๋อ
เนื้อปรุง
เอาเลือด
เลือด
ให้
ไหวล่างเบือน ไหวล่างเบือน
เอาเลยเล่นก็เหยียบพัดเลือดหลังน่าจะเลือดลงก้อนหนึ่ง
เดี๋ยว โปรดติดตามตอนต่อไป
โอเค
ร้อนครับ
ร้อน
ยุกแหกไว้ครับ
อ่าป้าเจ็ดง่ายกุ๊ก
แต่ว่างแต่ว่างกุ้งเป็นลูกมัน
เป็นลมมันจะเลย อ๋อเกลือเกลือ
ได้เครื่องปรุง
เครื่องปรุงเครื่องปรุงนี่เป็นเกลือเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เอาไม่ตัน
เยอะครับ
เรียบเลยยังไง
ไม่ไม่รอคิวเลย
บอกเร็วตรงเล่น
ได้เดี๋ยว
ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยว
อ๋อได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวอ๋อนี่ได้ได้เดี๋ยวเลยครับ นี่ก็ได้เดี๋ยวเลยเด็กเดียวเกลือครับผม เอาไม่ตันหน่อยนี่แป๊บแป๊บกุ๊กนี่เดียวเองหลักยบรุดอะครับ
เว้นเลือดจังๆเลยคือไม่ได้ที่กันเลย
อ่า นี่คือเป็นตัวที่ว่าไปอีกเลยครับเพราะว่า ต้องให้อ่า เนื้อทุกคน อ่าบอกไฟบอกนี่ทุกคน เมื่อปัจจุบันดีเลยตั้งแต่กับ
นี่นี่ทีนี้ซึ่งรบ
อ๋อคุณ คุณกุ๊กคุณ
ปัจจุบัน
อ๋อปัดเลยเลย
ทุกเร็วอย่ามา
ครับผม
น้ำมันเอง
อืม
ใช้เรือลงไปด้วยดิ
อ๋อปัดไปเลย อืม คือไม่ก็แบบปัดอย่าหยุด
นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อต้องปัดให้มันโกะตลอดเลยครับ
อ่าใช่ปัดอยู่
อืมเข้าใจเลยผม
ใช้ลงไปกัน
อันนี้เลยครับ
เลยที่เราย้ำ
โอ้ โอเคครับผม
เดี๋ยวมันออกกลิ่น
อ๋อเคยเคยโอเคครับผม
ปัดอยู่อันนี้ปัดปัดไอ้นี่อยู่ที่
เอากุ๊กปัดเองก็ได้เลยไม่เข้าตา ไม่ตั้งใจ
เร็ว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 พอจับบริบูรณ์แล้ว
ไอ้ยไอ้ยไอ้ยเออจานกับเล่นตอน
ไม่มีบากร้องนะครับ
ลุกลุกเลยครับลุกเลยเอาบักร้องไม่มีเนี่ย
ครับไม่มีบากร้อง
นี่เคยได้ขึ้นนั้นทิม
ทิมดิบ
เรา
อ๋อเครื่องหน่อยเกิน
ไม่ดิบดีนี่ไหว
อ๋อดิบ
ปล่อยมันเพ็ดๆนะไอ้นี่มันจะจืดหนูครับวะ
อ๋อ ก็อยากได้นี่ก็อยากได้ครับ ก็อยากบูรู อ๋อพลิกอย่างไรนึกไม่ออกนึกไม่ออก
อย่าเล่มา
อ๋อเดี๋ยวหลักทูตเรา
ทุนแล้ว
อ๋อกลัวหลักทูตกุ๊กกลัวหลักทูตนี่วันนี้คือ เปรี้ยวๆเลยวันนี้คือ ต้องจ้างกับตัวมาแป้งมากกว่านี้เพื่อจะเอาทุดด้วย
อ๋อกุ๊กเลยนะ
กับผม
กุ๊กเนี่ยนะ
ครับ
ครับผม
อ๋อ
ต้องสั่งหมูเพิ่มช่องโลนะครับ
มึงเนี่ยนะ
ครับ ทำไมสั่งหมูเพิ่มช่องโลนี่ไม่มาครับ
อ๋อ
โอเค
ที่ไม่บอกเอวฮักครับ
เอาเอวฮัก
อ่า
หมายถึงคน
รู้จักไหมครับเอวฮัก
เอวฮัก
อยากลองไหมครับ
เอออันนี้คือเราไม่เหลวตึงกับปรุงต่ออ่านี่ตัวนี้เดี๋ยวนี่วักครับ
ครับเนี่ยเอวฮักเลยครับ
ได้ได้ตึงคุยคุยตะกี้ไหมหรือว่า
ไปเดี๋ยวมอเพื่อนไปไหมครับ
อ๋อได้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 
ไปไหมครับมอ
อ๋อบอกมันเข้ากัน ถูกอย่างนี่ตอนนี้คือจบ
อ่าถึงกับเพิ่มใบกรูด
พูดมาได้
อ๋ออ๋อใบกรูด
ใบกรูด
อ๋อใบกรูด
คือกลิ่นครับผม
ใบกรูดมาตอนไหนผมไม่ตัดนิ้นทีเดียว
ใส่ถุงหนึ่ง
อ๋อได้ต้องให้ก็ได้เลยครับโอเค
เงา
ครับครับผม อ่าตอนนี้คือถ้ามาปลอมเซิร์ฟ ปลอมเซิร์ฟเลยอ่า ตอนนี้ก็คือ ทำเสร็จบริบูรณ์แล้วคุกทำไปเรียบร้อยหมดเลย ซึ่งปลอมเซิร์ฟเลยก็ตอนนี้ก็คือ อ่าพนักงานเซิร์ฟมาพอดี
ครับ
อ่าพนักงานเซิร์ฟมาถึงก็ปุ๊บ อ่า
ทำแล้ว
พิธีกรกลัวว่ากินมันถึงมีปัญหาเลยไอ้กุ๊กกินก่อน
คือรสชาติกลมกล่อม
บ้านไม่บ้าน
บ้าน เรือไหมบ้าน บ้านโอเคครับ
เรียก
คนต่อไปก็คือ
ครับจิ้มเลยก่อน
พี่จารีจารีครับ
ครับผม
ผู้ช่วยกุ๊ก
ผู้ใหญ่กุ๊กอ่าพี่จารีเป็นผู้ใหญ่กุ๊กนะครับ
พอดี
อ๋อพอดี
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเพราะว่า
คือกลมกลมพอดี ไม่กัดเลยพอดีเม็ด
นั่น
ปีตอนนี้ครับผมตอนนี้ครับผม
กับพี่เล็ก
ครับดูที่ท่านเรียก
ที่ตอนนี้ควันดีว่าเพื่อน
นี่
ที่ท่านน่ารับประทานนะครับนะ
แต่นี่คือเพื่อความเป็นรสชาติที่ชัดเจนก็ อ่าไอ้ผู้ใหญ่กุ๊กมือสองเป็นคนชิมครับ อืม
อูมามิ อืม
มามี
ชัดเจนเขาชิมกันหมดแล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นจะตายหรือว่าจะรอดหรือไม่รอด ผมก็เลยต้อง
โอเค
ไก่พี่ก่อน
ได้เลยพี่ก็
ชิมดูครับ ชิมดู ชิมดู
พอถ้าคุยกับกลางวันเลยดิพี่
ไม่
อ่ำ
ต้องกินคูนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ซึนามิ
สุดยอดมากครับ
โอ้โหสุด
คือเป็นเมนูที่
นี่นี่ นี่
ผมไม่เคยกินที่ไหนที่อร่อยกว่านี้ครับผม
เดี๋ยว
นี่คือที่เดียวที่อร่อยที่สุดในโลก
นี่เดี๋ยวหาปาก
โอเคเมนูหน้าเราทำอะไรกันเหรอ
อ่าเมนูหน้านี่
กุ๊ก
ผมอยากให้เปลี่ยนเป็นจระเข้ได้ไหมครับ
โอ้คือนี่คือพี่เสน่ห์ต้องการให้เป็นจระเข้ครับ
เรื่องนี้ว่าหนังเหรอ
พอดีผมมันมีหลุดมาอยู่ในหนองน้ำ
ได้เดี๋ยวเมนูหน้าเป็นจระเข้ครับผมจระเข้ทำยังไงครับผม
ปัดขี้เมาไปเลย
จระเข้ปัดที่เมาปัดตอนเป็นๆเนื้อปัดตอนที่มันตายแล้ว
ก็ กดตามตอนต่อไปนะครับ
<laughs> กุ๊กพร้อมแล้วใช่ไหม
ร่วมเลยครับ
โอเค
ครับ
ครับ
อืมไม่แต่นี้ ไม่ต้องตั้มอยู่นี่นี่ไปถึงก็กินเลย
นี่ กินได้เลยใช่ไหมครับนี่เตะสวนนะเป็นเรือครับเนี่ย
ที่ร้วนนี่ร้วนแต่หลักปลา
อ๋อ
ไม่ร้อนไม่ร้อนเลย
ตรงกลางแดด โอเคโอเคชัดเจนชัดเจนครับ
การใช้ครกยกสากก็ไม่หนัก
อ๋อเพราะว่า
เสน่ห์ปลายจวักเมียรักไม่หาย
อ๋อ
การใช้เครื่องมาตำละลายจำเอาไว้ขอใช้ครกเบือ
อ๋อ
บ้านไหนมีครกเบือชายทั้งหญิงทั้งชายไม่หนีไปเหลือจำเอาไว้ขอใช้ครกเบือแกงต้มยำเนื้อครกเบือทิ่มเอง
จ้าจ้าจ้า ชัดเจนชัดเจน
ครับ
Rocking and rolling to the crazy flats. They brought out a sax and they started to blow.